กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม
Stickman Soccer 2014.
ครับ ก็เป็นเกมฟุตบอลที่อันนี้ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถเล่นได้นะ ซึ่ง ผมเห็นว่ามันค่อนข้างน่าสนใจถึงมันจะไม่ได้ดูอลังการอะไรแต่เดี๋ยวจะลองไปเล่นกัน เอาละสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในแมตช์ฟุตบอล แอนเจเลียอ่านว่าอะไรวะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ของเราจะเป็นฝั่งเสื้อสีขาว และฝั่งตรงข้ามจะเป็นสีเขียวนะ โอเค ผมบอกเลยว่าทีมผมมาโคตรตึง จังหวะนี้เปิดไปแล้วครับ เราส่งให้ ส่งให้ ส่งให้ ยังหาจังหวะส่งไม่ได้ จังหวะนี้แหละ ส่งให้ เปิดดอกแรกไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวต้องตัดบอล ต้องตัดบอล นี่แหละ เสียบ ผมไม่เสียบ นั่นน่าสวย เฮ้ย แม่งโกไม่กระโดดเซฟยัง ฟาวครับ ฟาวจุดโทษ จุดโทษ โอ้ ดอกแรกมาก็โดนเปิดไปแล้ว บอลไป เปิด อุ้ย ตัวแย่ง เราน่าจะเลี้ยงใกล้เขาเกินเขาเลยแย่งเราได้ ตัด บังไว้ บังไว้ สวย อย่าให้เขาได้ยิง อย่าให้เขาได้ยิง เดี๋ยว โอ้ย แม่งโดนแย่งอีกแล้ว โอ้โห โอ้ เกินไปเปล่า โดนกด 2-0 เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมตัดบอลไม่ได้ ตัดบอลยากว่ะ ทีมนี้ตึงอ่ะ เอ้ย ส่ง เอ้า <laughs> What เฮ้ย
Oh my God!
จะไปเตะเข้าประตูตัวเองทำหอยอะไรนะเมื่อกี้ เปล่า บ้าไปเนี่ย เตะเข้าประตูตัวเองใช่ เคยไปได้เลยทั้งหมด เตะซะหน่อยละ โอ้ 4-0 เตะเข้าประตูตัวเองใช่ จังหวะนี้เลี้ยง ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนเลี้ยงไหม ยิง กด ไม่ชูตติ้งวะ โอ้ เกินไปหรือเปล่า 4-0 น่ะ มาไม่ได้แล้ว เกม2ผมต้องทำแต้มหน่อยแล้ว เกม2ผมต้องแบบ ผมต้องตีละ ผมต้องตีละ ผมต้องได้สัก5เลยมา ผมอาจจะไม่ได้พูด บรรยายอะไรมากนะ พอดีเกมตึงอ่ะ มันต้องใช้สมาธิอ่ะ
2 นาฬิกาปาดขวายิงเพื่อหวังผล
สวยสวยสวยดอกนี้สวยดอกนี้สวยถือว่าดีถือว่าดีอย่า drop ขอร้องอย่า drop เหนียวไว้เหนียวเข้าไว้ ฝีเท้าต้องเร็ว อู้ย เดี๋ยวกันตรงนี้กันได้อยู่กันสวย เชี่ยทำไมมึงสกัดบอลกันหัวทิ่มขนาดนั้นวะ ต้องได้แหละต้องได้แหละส่งเหอะส่งเหอะ ส่งเหอะส่งขอร้องส่ง ดีพอดีแบบพวกพี่มันเหนียวไอ้น้องนี่โยนบอลมา อุ้ย ไม่ได้วะ เฮ้ยได้บอลได้บอลโอกาสทำแต้มโอกาสทำแต้ม โอ้โห เหนียวจัดอะ เลยผมยิงตรงตัวไปวะ เหนียวเกิน มาละจังหวะเลี้ยวเลี้ยวโค้ง รถเดียวเลี้ยวเหี้ยชนคาน What the fuck เอาบอลเอาบอลหน่อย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  ส่งเอาบอลหน่อย โอ้โหยิงไปไหนวะน่ะ มาดิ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  เอาบอลหน่อยเอาบอลหน่อย โอ้โอ้สวยถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี ถือว่าดี บอลให้ได้เอาบอลให้ได้เอาบอลให้ได้ เอ้า พี่เตะเข้าโกตัวเองอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่อย่าอย่าอย่า โอ้โหจบเกม